หลังจากเพิ่งดูจบหนังเรื่อง หลานม่า ผมอยากจะสรุป มุมมองของผมซึ่ง เจอสองเรื่องพร้อมๆกันในเวลานี้ก็คือ ในชีวิตผมเนี่ยก็อยู่กับครอบครัวคนจีนแต้จิ๋วเหมือนกับ ในหนังเรื่องหลานม่าแล้วเขาก็ สรุปชัดเจนว่ามีปัญหาระหว่าง ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวพี่น้องรวมไปถึง อาม่าอากงแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปอีก ซึ่งผมก็เจอเรื่องพวกนี้เหมือนกันแต่ว่า เรามาจบตรงที่ว่าเรามาบวชเรามาปฏิบัติธรรม แล้วเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องการแย่งชิงมรดกในบ้าน แต่สิ่งที่ผมมีก็คือว่าผมเนี่ย เอ่อพอเจอพุทธศาสนาเจอสันติอโศก เจอพระโพธิลักษณ์แล้วผมเนี่ยกล้ามากเลยที่จะ หยุดความสัมพันธ์ทางครอบครัวเพราะเข้าใจว่าการไปบวชเนี่ย มันจะช่วย เพิ่มบุญเพิ่ม ความกตัญญูระดับสูงสุดคือโปรดให้ พ่อแม่เนี่ยได้ขึ้นสวรรค์ตามแนวทางพระไตรปิฎก ที่เขาบอกว่า เอาพ่อเอาแม่มาแบกไว้ข้างบ่าข้างซ้ายข้างขวา ก็ยังไม่เท่ากับการที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยได้ ปฏิบัติธรรมได้ลดละ ได้เห็นพระธรรมอะไรเป็นต้น ซึ่งในสมัยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนเนี่ยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย ผมเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะแล้วก็เรียนปริญญาโท แต่ในยุคสมัยที่มีเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า บ้านเมืองวิกฤตสังคมมีปัญหาเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะ เดินตามแนวทาง แสวงหาลาภยศสรรเสริญแล้วก็มีความรู้ไต่ขึ้นไปตามระดับระดับปริญญาตรีปริญญาโทเหมือนกับพวกเพื่อนๆได้ ผม มีพื้นฐานตัวเอง เป็นคนที่มีนิสัย ไม่ได้แคร์ใครมากนัก เนื่องจากเป็นลูกคนที่เก้าแล้วก็เอาแต่เรื่องตัวเอง ก็เลยไม่ได้ไปรับรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเนี่ยเขาก็ลำบาก พอตัวเองมีปัญหาเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนกับตัดช่องน้อยไปแต่พอตัว แล้วก็ตัดสินใจไปบวชเลยโดยคิดเอาเอง คิดเอาเองว่าพ่อแม่เนี่ยก็มีพี่น้องเยอะ มีบ้านมีเงินมีสถานภาพพอสมควรแล้ว ผมก็ตัดชั่วเลยนะอ้างอิงพระไตรปิฎกเลยว่าโอ้ยเราไปบวชอ่ะ จะทำให้ญาติพี่น้องเนี่ย ดีขึ้นคิดอย่างนี้เองนะ แต่พอไปบวชแล้วเนี่ยในระหว่างหลายพรรษาเนี่ย ก็เห็นพ่อแม่ลำบากนะเพราะว่า ท่านก็แก่ลงแก่ลงแล้วก็คนที่จะดูแลท่านจริงๆเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่แดดูแลทุกวัน เราก็ดันมีความรู้สึกที่ละเอียดพอสมควรนะเวลากลับมาเห็นพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เอ่อเขาลำบากในการดูแลพ่อแม่เราก็รู้สึกเอ้ยเรา ทิ้งภาระนี้เหมือนกันนะไม่ได้มีส่วน รับผิดชอบ ซึ่งอันเนี้ยมามองย้อนหลังก็พบว่าอ๋อเราเนี่ยมีพื้นฐานเป็นคนที่ เอ่อก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวเองจริงๆหรอกนะ ช่วงที่บวชเนี่ยก็ยัง แอบมาเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อตลอดเวลา แต่ความที่ตัดสินใจไปบวชแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ เดินหน้าลุยอย่างเดียวนะ บางทียังแอบร้องไห้เลย ยังจำได้เลยนะมีบางช่วงเนี่ย เอ่อดูหนังอะไรที่มันตื้นๆประทับใจอะไรเป็นต้นเนี่ย ก็ สู้กันจิตใจมันสู้กันว่า จะทำทำยังไงเนาะบวชก็บวชแล้วเราก็ต้องเอาอรหันต์เอาปฏิภาณก็เลยกลายเป็นแรงกดดันไปส่วนหนึ่งว่าเอ๊ะต้องเอาอรหันต์ให้ได้เพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ให้สมกับที่พระไปเตพระไตรปิฎกว่าไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็น บุญคุณส่วนสำคัญเลยที่เรามีความกตัญญูต่อพ่อแม่แต่ว่าถ้าเราเอาอรหันต์ไม่ได้เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราทิ้งพ่อแม่ไปแล้วก็ไม่ได้ทุ่มเทจริงจัง อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่เรายึดโยงทั้งทาง โลกุตละแล้วก็ทั้งทางโลกิยะเชื่อมโยง ก็ทำให้เราไม่ทะเลถลายทำให้เราเป็นคนที่ มีหลักการแล้วก็ไม่ไป ซีซัวนะบวชก็บวชเอาจริงเอาจังตั้งหน้าตั้งตาทำเหมือนกับเราพูดอยู่เสมอว่าเราเราไม่ได้มาบวชคนเดียว เรามาบวชเพราะว่าเราเอาพ่อแม่เรามาด้วยเพราะว่าเอ่อเราเสียสละ เอ่อทรัพย์เสียสละอวัยวะเสียสละชีวิตอะไรก็ได้แต่เราต้องบูชาพระธรรม แต่เมื่อเราไม่ได้ดูแลพ่อแม่เนี่ยก็เหมือนกับแบกแบกภาระแบก หน้าที่อะไรบางอย่างว่าต้องทำอะไรที่มันเหนือกว่าหน้าที่แค่ดูแลพ่อแม่ แต่พอมาดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้ลึกซึ้งเข้าไปเลยว่าในสมัยที่เราเป็น ลูกของครอบครัวแต้จิ๋วครอบครัวหนึ่งเนี่ย มันก็มีปัญหาว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้รับการดูแล เอ่ออย่างจริงจังเท่าไหร่นะเพราะแต่ละคนเนี่ยก็ขยันทั้งหมดอ่ะพ่อแม่พี่น้องขยันทั้งหมดพี่ๆน้องๆก็แต่งงานกันออกไปก็เหลือแค่ พี่สาวน้องสาวอีกสองคนที่ดูแลแม่แต่ก็ไม่ได้ดูแลอย่างจริงจังนะ สุดท้ายเราก็ไม่เห็นภาพที่ แม่เนี่ย เหมือนกับถูกทอดทิ้งนะไม่ได้มีคนดูแลจริงจังผมก็ยังต้องเอ่อไปดิ้นรนหา ญาติธรรมเนี่ยมาอยู่ด้วย มาอยู่กับพี่สาวคนโตซึ่งก็ ไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับสามีอย่าง ราบรื่นนะก็มีปัญหา ความคิดเห็นแตกต่างกันสุดท้ายก็มาอยู่กับแม่กับพี่สาวคนโต เราก็กลับมาดูในสุดก็ต้องไปหาญาติธรรมมาอยู่เฝ้าดูแลทั้ง แม่และพี่สาวคือมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราวางใจไม่ได้นะ ก็เลยโยงใยไปหลายเรื่องเลย ทำให้รู้สึกว่าเรา การได้มาดูหนังเรื่องอาม่าเนี่ยทำให้เห็นชีวิตของเราก็เหมือนกับละครเรื่องหนึ่งนะ ตัวเองก็อยากจะไปบวชเพื่อไปบรรลุอรหันต์จะได้พ้นนิพพาน นะสุดท้ายกลับมาเห็นพ่อแม่ถูกทิ้ง ก็ยังถึงขนาดว่าเอา พ่อเนี่ยกลับไปอยู่ข้างสันติอโศก เพราะว่าเราก็วางใจไม่ลงว่าพ่อเราเหมือนกับถูกทิ้งอยู่ที่บ้านคนเดียวในวัยที่อายุมากแล้วฉะนั้นผมก็เลยมีเรื่องพัวพันเยอะ นะไม่ได้ทิ้งพ่อแม่จริงจังได้นะ แล้วบางทีก็ถูกมองด้วยว่าเอ๊ะทำไมตัดไม่ขาด ก็ยังเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็น คำถามคาคาใจนะแต่พอได้มาดูหนังเรื่องนี้ในวัยที่เราใกล้เจ็ดสิบแล้วเนี่ย แล้วก็โยงไปถึงที่ ตัวพ่อท่านสมณโพธิลักษณ์เนี่ยท่านก็เพิ่งสิ้นไปเมื่อวันที่ เอ่อเท่าไหร่นะวันที่สิบเอ็ดเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะเราก็ได้ร่วมงานเพราะว่า บุคคลท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อจิตใจเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ได้ไปปฏิบัติธรรมเปลี่ยนแปลงตัวเองวิถีชีวิตคิดอะไรต่างๆนานา และบัดนี้เราก็เหมือนกับเราปลดปล่อยวางปัญหาความคั่งค้างคาใจทั้งหมดว่า จริงๆแล้วชีวิตที่ผ่านมาเราก็เจอความขัดแย้งปมขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นปัญหาในครอบครัว ความมีหลากหลายหน้าที่ การเลือกระหว่างลาภยศสรรเสริญกับการที่เราไปออกบวช แล้วก็เมื่อตอนที่เราป่วยแล้วเราต้องทิ้งสันติอโศกไปอยู่ไต้หวัน ทุกแง่ทุกมุมเนี่ยโอ้มันมีความขัดแย้งสูงมากซึ่งเรา ก็ใช้ความอดทนแล้วก็พยายามจะมองสู้ นะไม่ง่ายนะที่ ในวัยที่เราป่วยไข้ออกจากประเทศไทยไปอยู่ไต้หวันแล้วต้องไปหัดพูดภาษาจีนต้องเดินจากบนยอดเขาลงมาเรียนแล้วต้องปรับตัวโอ้โหเราก็ไม่ธรรมดานะ ถ้าท่านนึกถึงตัวเองแล้วเนี่ยโอ้โหต้อง ต้องอึดต้องสู้ต้องทนหลายๆอย่าง ทั้งนั้นที่ใจก็ไม่ได้เป็นอรหันต์เดี๋ยวก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ เดี๋ยวก็คิดถึงพระอรหันต์คิดถึงพระนิพพานเอ๊ะมันจะ ตก ตกลงจะเอาตรงไหนกันแน่เป็นต้นเนี่ยนะนี่คือความสับสนที่เจอมากับตัวเจอกับมาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีแต่ในวัยเนี้ยวัยที่เรา เอ่อพ้น พ้นเรื่องเหล่านั้นมาทำให้เราใช้สูตรของศาสนาพุทธคือทบทวนแยกแยะสรุปเนี่ย มันได้ข้อสรุปอันหนึ่งซึ่งเรา จบ แล้วก็ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้พยายามนะ ได้พยายามที่จะทำหน้าที่ทุกระดับให้ดีที่สุดเรียนก็เรียนให้ดีจบก็ได้แต่พอถึงตอนที่มันเกิดความขัดแย้งเราก็กล้าที่จะทิ้งปริญญาโทนะ เอ่อกล้าทิ้งปริญญาโทเพื่อที่จะไปบวช แล้วที่จริงทิ้งพ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งแบบไม่ดูดำดูดีนะคือมีความรัก แต่เห็นว่าเอ้ยมันมีสิ่งที่สูงกว่าก็คือความรักในศาสนาความรักในพระนิพพานเราก็ไม่ได้ทิ้งหรอกเราเพียงแต่ไปเลือกเอาสิ่งที่ยากกว่า แล้วก็ทำสิ่งนั้น มาได้ระดับหนึ่งทีเดียว